ทุกคนครับฟังคิงเล่ารู้ครบจบที่นี่ ก่อนที่จะได้รายงานตัวเลขคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ แล้วก็จำนวนเก้าอี้สสนะครับ ด้วยเทคโนโลยี Immersive ของไทยรัฐทีวี ตอนนี้ผม standby รออยู่นะครับ หลาย ๆ คนน่าจะได้กำลังติดตามรายการเกาะคูหาเลือกตั้ง 66 ทางไทยรัฐทีวีช่อง 32 แล้วก็ทางออนไลน์ ทุกช่องทางของไทยรัฐ ดูบรรยากาศโดยรวมครับ ตอนนี้ทุกอย่างสถานที่การเตรียมความพร้อม พร้อมหมดฮะ แต่ว่าปัญหาก็คือดูครับ นั่นฮะ ฟ้าครึ้มมืดมาแล้ว แล้วดูทีมงานของเราต้องจับอุปกรณ์แบบนี้เลย เพราะว่าเมื่อกี้ลมแรงมาก นี่ครับ เตรียมงานกันมาหลายวันร่วมสัปดาห์ครับ เห็นไหมฮะ โอ้โห ลมกระพือมาอีกแล้ว ส่วนผมอุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมครับ น้ำนี่ของร่มเผื่อว่ามีเหตุฉุกเฉิน จะต้องเตรียมพร้อม standby ครับ นี่ฮะ หวังว่าฝนจะไม่ตกแล้วเราจะได้พบกันนะครับ ทางช่องไทยรัฐทีวีช่อง 32 นี่ฮะ ให้ดูบรรยากาศการเตรียมความพร้อมเลย เดี๋ยวจะมีข้อมูลต่างๆ เนี่ย ยิงขึ้นให้ได้ลุ้นแล้วก็ตื่นเต้นไปพร้อมกัน เดี๋ยวเราติดตามครับว่าผลการเลือกตั้งครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนี่ลมมาแล้วลมมาแล้วโอ้โห ดูสิครับ ความแรงสิ โอ้โห แทบปลิวอ่ะ อุ้ย หวังว่าฝนจะไม่ตกครับทุกคน ดูน้ำพุสิฮะ ลมพัดน้ำพุไปอีกทางหนึ่งเลยอะ โอ้ย ขอให้ฝนไม่ตกเถิด เอาลุ้นกันครับลุ้นกันดูต้นไม้ ยอมใจมาก ยอมใจทีมงานทุกคนครับ ช่วยกันเต็มที่ ส่งกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ รอติดตามนะครับ หวังว่าเราจะได้พบกันอีกแป๊บหนึ่งอดใจรอครับ